กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันนะครับแต่เสาร์ครับมื้อนี้ก็ เป็นเสาร์ของวันที่แปดวันอังคารนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่ะตอนนี้ก็ถือว่าใกล้จะสว่างแล้วนะครับตีห้าสิบสี่นาทีนะครับ มาพบมาเจอกันแต่เช้า เนื่องจากสายมานะครับก็ต้องมีภารกิจไปทำนะครับแต่ว่าก็ต้องมาพบมาเจอคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ครับเช้านี้นะครับ มี ตัวเลขแนวทางถือว่าเด็ดเลยมาฝากคุณพ่อคุณแม่กัน นะครับเป็นหวยซองครับ หวยซองจากนครพนมนะครับคุณพ่อคุณแม่ งวดที่ผ่านมานะครับ หกแปดเจ็ดนะครับตรงๆเลยนะครับเพิ่งได้มาเป็นงวดแรกนะครับ ซองจากนครพนม เอฟ ซี ใจดีนะครับส่งมาให้นะครับเพิ่นว่าอยากเอามาฝาก เอฟ ซี ทางช่องวิไลให้โชคนะครับ ซองจากนครพนมนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ ทางแอดวิไลครับได้นำเสนอ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณไปอย่างสูงนะครับที่มีจิตเมตตานะครับ ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ ทางแอดวิไลได้นำเสนอฝากคุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน นะครับ จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ซองจากนครพนมนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกครับ สถิติเพิ่นบ่ได้ส่งมานะครับแต่เพิ่นบอกว่านะครับเจ้าของซองบอกว่า หกแปดเจ็ดตรงๆงวดที่ผ่านมานะครับ เอาตรงๆกันเลยพึ่งได้มาเพิ่นว่าบอกเลยว่าพึ่งได้มา ก็เลยอยากมาแบ่งปัน นะครับ เอฟ ซี ทางช่องอยากให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับ อ่ะครับช่วงนี้ก็ถือว่านะครับเป็นวันที่ อ่า แปดกันแล้วนะครับถือว่าใกล้เทศกาลปีใหม่ไทย แต่พอแต่แม่เฮานะครับตั้งแต่ดังเดิมก็คือเทศกาลสงกรานต์ หรือจะไปบอกแบบสากลแน่ก็ถือว่า อ่าเป็นเดือนแห่งวันครอบครัวนะครับ อ่าทางบ้านแอดวิไลนะครับลูกหลานที่เพิ่นไปทำการทำงานอยู่ต่างจังหวัดก็เริ่มทยอยกลับมาแล้วนะครับเพราะว่า คือแอดวิไลบอกในคลิปนะครับก็คือ ปีนี้งาน ทางวัดใหญ่คอนสวรรค์ นะครับทางบ้านแอดวิไลนะครับมีงาน เฉลิมฉลองซุ้มประตูโขงนะครับ ในวันที่เก้า ที่สิบที่สิบเอ็ดก็ถือว่า ไก่จ่อมอมานะครับก็เลยลูกหลานก็เลยกลับตั้งแต่ เนินแน่ปีนี้มาเที่ยวสงกรานต์นำนะครับมาเอาบุญใหญ่พร้อมนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี นะครับที่อยู่บ้านไก่ละแวกนะครับแถว อำเภอสองดาวนะครับอำเภอสว่างแดนดิน อำเภอบ้านม่วงคำตะกาเจริญศิลป์พังโคนวาริชภูมิ นะครับ อำเภอวังสามหมออำเภอชัยวานอำเภอหนองหาน นะครับรอยต่อเขตนี้นะครับสามหมอไปทางคำม่วงกาฬสินธุ์แน่แถวนี้ อ่าเพราะว่าเป็นอำเภอชายแดนนะครับเขตรอยต่อ อ่าสกลนครกาฬสินธุ์อุดรธานีนะครับ ซึ่งเป็นอำเภอติดชายแดนทางจังหวัดอุดรธานีนะครับอำเภอสองดาวป่านแอดวิไลนะครับ จะอยู่โซนอำเภอชัยวานนะครับอำเภอหนองหาน นะครับบ้านม่วงคำตะกาเจริญศิลป์นะครับในละแวกนี้ นะครับ มาทางอำเภอศรีธาตุสามหมอ นะครับที่อยู่ใกล้ละแวกนี้นะครับเขาเชิญมาร่วมบุญร่วมงานใหญ่นะครับเฉลิมฉลองซุ้มประตูโค้ง กลางคืนวันที่สิบเอ็ดนะครับมีหมอลำใหญ่ให้เบิ่งกัน นั่นคือเพชรลำเพลินนะครับ คืนวันที่สิบเอ็ดสมโภชนะครับเก้าบวชชีพราหมณ์ วันที่สิบพุทธาภิเษกแล้วก็มีภาพยนตร์จอยักษ์จอใหญ่ให้เบิ่งนะครับคืนวันที่สิบ สิบเอ็ดหมอลำใหญ่เพชรลำเพลินแล้วก็ ช่วงบ่ายๆของวันที่สิบเอ็ดนะครับ มาแห่พระเวทเข้าเมืองนำกัน แล้วก็ขบวนแห่ต้นผ้าป่าต้นเงินทุกสารทิศนะครับยิ่งใหญ่อลังการขบวนแห่ นะครับในช่วงบ่ายของวันที่สิบเอ็ดนะครับ อ่ะเว้าเรื่องบุญเรื่องท่านไปนำนะครับคุณพ่อคุณแม่เฮาก็บ่ต้องไปซีเรียสอีหยังหลาย บางคนก็จะว่าเออมาเว้าเรื่องบุญบ่แอดวิไลเพิ่นสิว่านะครับบ่แม่นเฮาก็บอกข่าวกันไปแจ้งข่าวกันไป เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับได้แน่นอนนะครับเฮาบ่ต้องไปซีเรียสในจุดนั้น การทำคลิปนะครับเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะซ้ำซากจำเจเฮาก็ต้อง อ่าแทรกเรื่องเรื่องทั่วไปเข้าไปนำนะครับอ่าแทรกเรื่องทั่วไปเข้าไปนำ อ่าเรื่องดินฟ้าพยากรณ์อากาศกะเมื่อวานนี้มีฝนตกโปรยปรายนะครับทางบ้านแอดวิไล ครับมีฝนตกโปรยปรายก็ได้ความชุ่มฉ่ำมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่อง อ่าลมพายุกระโชกแรงช่วงนี้นะครับเป็นพายุฤดูร้อนนะครับให้คุณบอกคุณแม่ระมัดระวังนำ นะครับข่าวสารเขาก็บอกกันไปนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางครับบวกเขอมานะครับซองจากนครพนมนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเพิ่นก็บอกเลยว่า อ่าหกแปดเจ็ดตรงๆนะครับงวดนี้ นะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีทางนครพนมนะครับ อาครับงวดนี้ได้มานะครับ จะเป็นบนอย่างเดียวนะครับคุณพ่อคุณแม่บนอย่างเดียวเด้อ อ่าคุณพ่อคุณแม่ ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเขียนตามเลยนะครับ เขียนตามเดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนนะครับจะเป็นบนอย่างเดียว นะครับซองนครพนม เอาวิ่งมาเม็ดเดียวนะครับเอาวิ่งมาเม็ดเดียว วิ่งมาเม็ดเดียวคือ เก้านะครับเก้าวิ่งเก้าเม็ดเดียว สุดสามตัวนะครับเก้าเป็นหลักร้อยกับหลักสิบนะครับคือ เก้า เก้า สอง แล้วก็สุดสองตัวแค่นั้นครับตัดออกมาจากสุดสามตัวก็คือ เก้า สอง ครับมีแค่นี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ เอาวิ่ง เก้าเม็ดเดียว อ่าสุดสามตัวครับเก้า เก้า สอง สุดสองตัวคือ เก้า สอง อ่าลงให้ครับเศร้านี่นะครับ อ่าแคปหน้าจอกันเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าลงให้นะครับก็คือลงให้ อ่าวันที่แปด ครับ นี่คือหลักฐานการลงแนวทางนะครับเพราะต้องลง อ่าวันที่กำกับพร้อมนะครับลงให้วันที่แปดนะครับ แอดวิไลขอกราบขอบบุญขอบคุณเด้อคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ส่ง ตัวเลขมาให้แอดวิไลครับได้นำเสนอฝากตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน ให้อยู่ดีมีแห้งครับให้พบแต่ความสุขความเจริญนะครับเจ้าของตัวเลขแนวทาง ซองจากนครพนมแคปหน้าจอกันนะครับ เสาร์นี้เอามาฝากเป็นคลิปแรกเสาร์ของวันที่แปดวันอังคารนะครับ ก่อนอื่นก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามทางแอดวิไลมาอย่างเหนียวแน่น อาเสาร์นี้จากลากันไปนะครับให้สุขๆมันๆกับซองจากนครพนมนะครับบนอย่างเดียวเด้อคุณพ่อคุณแม่บนอย่างเดียววิ่งเก้าเม็ดเดียว เก้า เก้า สอง แล้วก็ วงกลมเก้า สองเม็ดเดียวจากลากันไปคลิปนี้ คุณพ่อคุณแม่มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคน เจอกันคลิปหน้าจะเป็นของสำนักใดรอติดตามกันสวัสดีครับ